เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ FC25 Manager Mode โค้ชมารีนะครับ EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายของโค้ชที่อยู่กับ Newcastle United แล้วนะครับ เพราะว่าเหลือการแข่งอีก 3 แมตช์ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 2 ครับ ห่างจากอันดับ 1 ประมาณคะแนนเดียว ห่างจากอันดับ 1 แต้มเดียวเลย แต่ปัญหาคือเราแข่งมากกว่าแมนซิตี้อ่ะ1เกม เห็นไหม เขาแข่ง 3-4 เราแข่ง 3-5 คนเดียวเลยทั้งตารางเนี่ย ด้วยโค้ชมารีก็พามาสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับ เราดูจาก calendar อ่ะ เหลืออีก 3 เกมสุดท้าย ซึ่ง 3 เกมสุดท้าย มีทีมใหญ่ทั้งนั้นเลย ถ้าเราชนะหมดอ่ะ ผมว่าเราอ่ะมีโอกาสได้แชมป์ อ่ะ เดือนหน้าไม่มีละ เห็นไหม ถ้าเราชนะหมด ผมว่ามีโอกาสได้แชมป์ ถ้าเราต้องภาวนาให้แมนซีอ่ะมันแพ้ แต่ไม่รู้มันจะแพ้ไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า ตอนเนี้ยลูกทีมเรามีใครจะหมดสัญญาไหม ผู้รักษาประตูครับ ตัวสำรอง อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ เบิร์นเนี่ยแหละ ไม่ได้ เอ้าทำไมมัน contract ไม่ได้วะ อ๋อ มัน transfer ไปแล้ว เรามาดูว่าใครที่ควร นี่ครับคาฟ เรานัดคาฟคุยเลยครับ เพราะว่าค่าตัวนักเตะแพง ไม่ใช้ก็เอาไว้ขายก็ยังดี โหเขาได้ตอนนี้ได้เงินอยู่ 71,000 เหรียญนะ ปอนด์เหรียญ อ่ะเราให้เขาเป็น rotation ไหมอ่ะ rotation เขาโอเคไหม ไม่ครับ เขาต้องการเป็น important โอเค จัดไป สัญญา1 ปีได้ดิกูให้มึงหมดอะแต่เรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวเจอคนมาลีเหลี่ยมใส่นะมึง ไม่ต้อง release clause ก็ได้ครับ เขาได้ 71,000ลดค่าเหนื่อยได้ไหมหรือ 70,000 ตรงได้ไหม ส่วนค่าเซ็นสัญญาครับ 300,000 เหมือนเดิม จัดไปได้เปล่า ลดมา 1,000 ปอนด์โอเคครับ เขาโอเคครับ เรียบร้อย ครับก็ยังอยู่กับเราอีกต่ออีก1 ปี 1 เดือนครับ มีคนอื่นอีกไหมที่มีค่าตัวสูงแล้วจะหมดสัญญาน่ะไอพวกที่ค่าตัวถูกๆไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ไอค่าตัวแพงเนี่ยแหละน่ากลัวอ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลย ผมอยากได้ที่1ละอยากชนะแมนซิตี้ละ <laughs> เกมแรกไปเจอกับเชลซีครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยครับ โอเคครับ เกมกับเชลซีเริ่มแล้วครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเฮ้ยโอ้โห ต้องชนะเท่านั้น โค้ชบอกว่าเราสะดุดไม่ได้เลยนะ เราสะดุดแล้วแมนซีมันไม่สะดุดอะเราซวยเลยนะครับ
Really up for this one, and I'm sure the managers
เฮ้ยเชียร์ละ เอาจุดโทษเหรอ เอาแต่ลูกแรกเลยเหรอ
The advantage here.
เฮ้ยทำอะไรวะยังไม่ได้กดอะไรเลยมันวิ่งไปเตะขาเหรอ เดี๋ยวดูดิ อ๋อโหแม่งปั๊ม <laughs> หน้าหลังเลยโค้ชบอกชิบหายละ ไอ้เหี้ยชิบหายหมดแล้ว
Make it 1-0.
เอ้าโอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
If they can.
Yeah, they will, and they know that 3 points are going to do it. It's not going to be easy, but with the players that they've got, they're certainly capable, and
โอ้โห โอ้ ไม่ได้
I'm sure they're going to try and start quickly, look to get an early goal, and that should set on the
ว่ะ มันไม่มีคนเติมด้วย เมื่อกี้มันก็เลย จะให้อีซักเปิดก็เปิดไม่ได้ครับ เอาชิบหายละ
Nkunku.
เอ็นคุณครูนี่ไงเอ็นคุณครู target ครับ มาที่กอร์ดอน
Unsurprising who we've singled out as our player to watch.
โจลิงตันครับ
What should we expect pacing?
ไปแล้วโจลิงตัน
Yeah, a brace last time out, so it's no real surprise that the focus is on him.
โจ ลิงตันอีซักเติมหน่อยเว้ย เปิด ให้อีซัก
His move.
โอ้ไม่ได้ครับ
And it's on now.
โอ้
Away from danger it goes.
มันผมจะพักบอลแม่งพักไม่ได้วะอีซัก
Moving.
ตอนนี้เราโดนเชลซีบุกเฮ้ยเอาขอบคุณครับ
And that's good
เราโดนเชลซีบุก อย่างเดียวเลยนะแต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างไม่มีโอกาสครับแต่เชลซีได้โอกาสการยิงลูกโทษแต่ว่ายิงไม่เข้า
in a difficult situation.
เดฟฟี่ส่งให้โจลิงตันโจลิงตันไปแล้ว อีซักเรียบร้อยครับ1-0เลยโอ้จังหวะนี้อยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดครับอีซัก ตอนนี้ก็เอาอีซักมาเป็นตัวจริงเหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่า จะให้ จีนโสภากับ เอนดริกสลับกันดีกว่า
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box.
จังหวะนี้ชิปมาเบาๆครับอีซักพัดอกได้แล้วก็
Someone to get on the end of it. But then you've got to ask what's going on.
ง่ายๆเลย ครับ
Far too much time,
นำไปก่อนครับ 1-0 จากนิวคาสเซิล
nowhere near enough pressure, and well, they're punished as a result.
ยูไนเต็ด เอาละโค้ชเริ่มยิ้มออกแล้วครับตอนนี้
James.
พาเมอร์ครับ จริงๆผมอยากได้นะโคพาเมอร์แต่แม่งค่าตัวโคตรแพงเลย
Showing good width. Looking to create an angle. Taking this on.
อู้โป๊บ
Very well
แล้วก็โป๊บมันมีแมนซิตี้ครับขอซื้อโป๊บมาในราคา18ล้านซึ่งผมไม่ขายซึ่งผมรู้สึกว่าผมคิดถูกที่สุดละ
Alert and ready.
ตั้งแต่เล่นไอเนี่ย Manager Mode มาเนี่ย
Edging ever closer to goal now.
target ไปไม่ได้ครับต้องเบรกก่อนส่งให้โจลิงตันโจลิงตันให้อีซัก
Issa.
อีซัก โอ้ฟาวครับ
And after that,
โหแม่งอีกนิด นึงได้เข้าลูกโทษแล้วนะ
there'll be no surprise if a red card.
แดงเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับเชลซีโดนแดงไปก่อนเลยครับ
Card is out.
Well, he can't argue with the decision. It's a real blow for them, but that's a silly challenge.
เดี๋ยวเขาดู นี่แรงแค่ไหนวะ เดี๋ยวโดนแดงอีกคนนะพูดเยอะ นี่อามิรอนอ๋อมันเอ้ยจริงๆมันไม่ควรแดงมันแค่เหลืองเปล่าวะ <laughs> มันเอาขาสกัดเบาๆอีกนะ มันไม่ได้แบบ แรงเลยนะ อีซักจังหวะนี้โอ้โหคามือนะครับ
Direct to goal, but a pretty routine save in the end.
เบาไปเหรอวะ เอาอีซักไปแย่งมาได้ครับ โจลิงตัน ส่งเข้ามาข้างในให้ชาน หว่องชานเรียบร้อยเลยครับ2-0ลูกแรกจากหว่องชานครับ คนนี้มาจากมาเลเซียครับเราไปสเกลมาได้เป็นการยิงลูกแรกของน้องคนนี้เลย อายุประมาณ17มั้ง17 18ถ้าจำไม่ผิดครับ
Well, here we can See it again. And he does so well to
จังหวะ นี้ก็พลิก มาง่ายเลยครับ แล้วก
his
็
That's what opens up the opportunity.
ขวานิ่มๆเลยครับ
And then cool as you like in the finish.
โอ้โห เด็กเอเชียนี่มันสุดยอดจริง
The game restarts.
ไปแล้วครับ 2-0 จากหว่องชานครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนำไปก่อนแล้ว เชลซีก็ต้องทำเกมขึ้นแล้วครับ เอายิงจังหวะนี้โอ้โหชิวๆครับ
Takes it on. And with that, the first half comes to an end.
หมด ช่วงครึ่งแรกไปครับ เกมครึ่งหลังเริ่มต้นแล้วครับ
And we're off for the second half.
ตอนนี้โค้ชมะลิก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อย บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องบุกตลอดละ เพราะว่าเรานำอยู่ครับ2-0นี่คือชิลได้อยู่ครับ
Untidy in possession there.
ชาญครับ ชาญส่งมาที่อามิรอน ชิปโอ้โหไม่ผ่าน อามิรอนยังได้อยู่ครับ ส่งให้ชาญ
Oh, he's done well to get past his man.
โอ้ โหชาญจะไปเองไม่ได้ครับ
That's where it ends with the ball won this time.
เอาไม่เก็บหรอเดี๋ยวโดนนะ ทาร์เก็ตให้เมอร์ฟี่เอา
Neither side doing a good job of holding on to the ball.
พาเมอร์ครับ
Well, we have more coverage from the Premier League coming up for you here on EA TV as
ฟาวครับ โจลิงตันไปชน พาเมอร์ฟาว สำหรับใคร ที่อยากให้ผมเล่น
Newcastle face Arsenal. Be sure to tune in for that.
ไปคุมทีมไหนก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ คิดๆอยู่ว่าจะไปสเปอร์แต่ว่าเราดูครับเราดู
Excellent reading of the game to win the ball.
ว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไปทีมไหน มากกว่า
Now there could be a chance to counter.
สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับว่าอยากให้ไปคุมทีมไหนหรือว่าอยากให้ทำอะไรเอาอีซักอู้เบาไปครับ
Piece of goalkeeping.
Well, I just thought it was a goal. He's through 1v1, but the keeper does brilliant. Narrows the angle and shows great reactions to save that.
เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหโขก เอ้ยนิวคาสเซิลนี่แม่งเล่นเกม
Didn't mean It's routine for the goalkeeper.
เปิดไม่ค่อยได้ <laughs> เกมเปิดมุมนี่คือตั้งแต่เราเล่นมาครับลูกเตะมุมอ่ะไม่เคยยิงเข้าเลยครับ
It's out wide for Chelsea.
แย่ละ ต้องเข้าบอลแล้วครับ
Well, in that sort of position, you
ออกไปครับ ฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ขอเปลี่ยนตัวครับ เอาอีซักออกแล้วก็เอาเอนริกเข้าแทนครับ คนวันนี้ก็แก้เกมง่ายๆก่อนครับ เราก็ต้องการประตูเพิ่มแหละเพื่อแบบ
Share.
เจอลูกได้เสียอะไรเงี้ย เอนริกโอ้ โหพลิก
The hard work pays off.
มาแม่งกว่าจะส่ง
They've won the ball.
บอลอยู่ที่เคลลี่ครับ เคลลี่ส่งไปที่ชานมาที่โจลิงตัน เปิดยาวๆมาให้เอนริก ยิงเรียบร้อยไปเลยครับ3-0ครับ โอ้โห ปิดเกมเลยเปล่า เรียบร้อยครับเอนริกลงมาแค่ไม่กี่นาทีก็ซัดไป แล้วครับ 1 ประตู
Well, here we can see it again, and it's a really cool finish.
ให้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนำ ห่างไปครับ 3-0
He didn't overthink Just made his mind up and slotted it home.
ยิงเสาแรกเลยนะ เอาอยู่นะห้าวอยู่นะ มาที่อามิรอนโอ้โหอามิรอน กะจะเลี้ยงไปเอง
Chelsea come away with the ball.
เอาได้อยู่เอาเอนริ ก
He's in here.
เอาไปแล้วครับเอนริกจังหวะนี้ลูกที่4จะมาไหมเรียบร้อยเลยครับ4-0
All to the good now. Any ideas of this
โอ้แบบ นี้แชมป์พรีเมียร์ลีกมันจะอยู่ที่ไหนไกลวะถ้าไม่อยู่กับเราอะ
surely over.
Well, here's the replay. You do have to feel for the keeper, though. He's been completely exposed.
ซ้ายเหรอวะโอ้โห
But once he's through, it's a neat finish, very cool and collected.
ชิวๆล่ะครับก็ 4-0 ละ ทางโค้ชวันนี้ก็เน้นย้ำครับว่าเราชิวได้แต่เรา ประเมิดอย่าประเมิดอะไรวะ
In no doubt. What a display this has been.
อย่าประมาท
Long way with this.
เฮ้ยเอาเข้าบอลหน่อยเฮ้ยโหกล้องหลังนิวคาสเซิลนี่คือผมแม่งแบบ
Keeper in his way, and it's a bad miss.
เซ็งตั้งแต่ ต้ นฤดูกาลจนท้ายฤดูกาล
Not that far away. It's a decent effort.
พยายามเปลี่ยน พยายามอะไรแล้วแม่งก็ยังไม่ลงตัวว่ะ
I just thought he lacked composure with the finish.
มันแบบไม่รู้เป็นเพราะ AI มันไอ้นี่หรือเปล่าครับ
Joelinton.
มันยืนนิ่งมากเลยครับบางที ตัวเล็กใต้มาที่ชาญโอเคครับหมด
All over.
ช่วงการแข่งขันไปครับตอนนี้ก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็นำเชลซีไป 4-0
Place is in the bag. Now to try and push on for the title.
เอาชนะไป ครับ
Yeah, it's a brilliant achievement to get into the
เอ้ามันเป็นบ้านเรานี่หว่าแล้ว ทำไมเราถึง
League, but the focus now to return to the title race.
ไม่ได้เขี่ยก่อน วะ
That's the mentality of this team.
เกมมันบั๊กเห รอหรือ
They've had a strong season already.
เดี๋ยวเราไปอัปเดตตารางคะแนนกันก่อนนะก่อนที่จะไปเจอกับเกม ศึกสำคัญครับเจอกับอาร์เซนอล เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนก่อนครับว่าตอนนี้ยังไงแล้วเฮ้ยนิวแมนซิตี้อ่ะมันก็ชนะเหมือนกันครับมันก็ได้3แต้มถ้ามันชนะอยู่อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอ่ะเราจะแพ้มันแค่แต้มเดียวเลยนะครับ เผลอๆไม่ได้แค่แต้มเดียวด้วยแพ้แม่ง4แต้มด้วยเพราะมันแข่งแค่35โหแย่เลยว่ะแบบนี้ยากเลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมที่เจอกับอาร์เซนอลกันเลยครับ โอ เคครับเกม
Warm welcome to you from the Emirates Stadium.
เริ่มแล้วครับอาร์เซนอล เปิด บ้านต้อนรับ Newcastle ยูไนเต็ด
My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary. We've got action from the Premier League here today.
เราต้องไม่แพ้เอาส่งแบบ
It's Arsenal facing Newcastle United.
นี้บูโน่
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it?
แย่งมาได้ครับ
The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need to focus on and block out all that noise.
บูโน่ ส่งให้อีซัก อีซัก ให้เบาๆกับโจลิ งตันโอ้โหพลาดไปครับ ชิบหายแล้วครับ ซาก้า ซาก้าเอาซาก้า เอาชิบหาย
And it's on now.
ได้อยู่ครับเคล ลี่
That effort, but still a chance.
โอ้โดนอาร์เซนอลบุกอย่างเดียวเลยวะ
Saka.
โอเดกาส่งให้ซาก้าซาก้ายิงโป๊กเซฟได้ครับ
Really good bit of goalkeeping to keep that out.
เคลลี่ส่งเบาๆ
This is how Arsenal line up.
ทาร์เก็ต
Kai Havertz starts alongside Martin Odegaard.
ทาร์เก็ตเปิดเอา พลาดไปครับ อิซักไม่ได้ครับ ชานเก็บบอลได้ ชานส่งให้ครับ
Money,
ครับอามิรอนมึงวิ่งหน่อยเว้ย ครับ เปิดให้อีซัก อีซักก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ1-0เลยครับ จากอีซักการบุกครั้งแรกครั้งเดียวได้เลยครับ1-0โอ้โหนำไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ อาร์เซนอลก็บุกเราตั้งแต่ต้นเกมนะในบ้านเขาแล้วก็ซัดแม่ง
If we watch this again, I love how he just dances by his marker like he's not even there, and then he just shows his cool to finish it off well.
โอ้ จังหวะนี้ต้องชมด้วย ครับครับ ลากมาถึง ศูนย์ หน้าเลยแล้วก็ส่งให้อีซัก เรียบร้อยเลยครับอีซัก ก็ ปิดเกมเรียบร้อยครับ อามิรอนให้อีซัก
Isak.
อีซักให้โจลิงตันครับ โจลิงตันโอ้โหไม่ได้ครับ กองหลังอาร์เซนอลก็ตาไวอะครับ เก็บบอลไปก่อน นี่ ชาน อามิรอนเอาไปได้นะครับอามิรอนเปิดเบาๆให้โจลิงตันโอ้ยไม่เข้าโอ้ โหเอ้
Well, he just needs to compose when the chance comes.
ย นึกว่าเข้า
It could still go either way here.
โอ้โหจังหวะนี้เสียดายมากครับ เตะโดนขวดน้ำ <laughs> กูเหลือเชื่อเลยว่ะ
Martinelli.
มาร์ติเนลลี่ เฮ้ยเอาชิบหายเดี๋ยวโดนแดงนะ
What a chance here.
มาร์ติเนลลี่
Keeper's done really well to keep that out.
บอลเซฟ ได้ครับ เมอร์ฟี่โห จะเลี้ยงหลบไม่ทันครับ ซาก้า
Jesus. Good patient build-up, but not quite the end product.
แชร์ ส่งมาที่เมอร์ฟี่ครับ เมอร์ฟี่ให้ทาร์เก็ต ทาร์เก็ตให้อีซัก
Isak.
โอ้ไม่ได้ครับ กาเบรียลแม่งเกี่ยวขาทีเดียว ซาก้ายังไงซา ก้า
Just needs the composure now.
ซาก้าไม่ได้ครับ แชร์
Crucial to deal with the danger.
ส่งมาที่โจลิงตันโอ้โหบทช่วงครึ่ง แรกไปครับ
With that, the first half comes to an end at the Emirates.
นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดก็ตามไปก่อนแล้วครับ1-0เฮ้ยแต่เกมนี้แม่งมันมากเลยอาร์เซนอลมันบุกไม่หยุดเลย มาเริ่มกันต่อในช่วงครึ่งหลังครับ โค้ชมารีก็ขอปรับเปลี่ยนแผนครับเอาอีซักไปพักบ้างแล้วก็เอาจินโสภาลงครับ
Is the restart. Off we go again.
ต้องบอกว่าเป็นการท้าทายอยู่นะ
Finds himself with space now.
เอาเด็ก โนเนมลง แต่ด้วยความที่เป็นโค้ชคนไทยครับก็ต้องการให้เด็กไทยได้มีประสบการณ์กับทีมใหญ่ๆบ้าง ชานส่งกลับหลังไปให้ทาร์เก็ตครับ มาตั้งเกมกันใหม่ ครับ แชร์ จินโสภาอู้เรียบร้อยไปเลยครับเมอร์ฟี่ โอ้โหผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลเก็บบอลไว้ไม่ได้ครับ เรียบร้อยเลยครับ จินโสภาจังหวะนี้ยิงช้าไปหน่อยครับเนี่ยแล้วบอลกระฉอกมาเมอร์ฟี่มาจังหวะนี้พอดีเรียบร้อยเลยครับ2-0
Goes in.
อะไรวะโคตรงง
Question mark has to be asked of this defence.
ลูกเมื่อกี้ อย่างมั่ว
They could have certainly helped him out.
มาที่โทมัสครับ
Start with the score 2-0.
อาร์เซนอลก็โดนนำไปก่อนแล้วครับ2-0
Gabriel Martinelli.
มีร้อน จะโดน 4-0 เหมือนเชลซีหรือเปล่านะ
In the right position to cut out the...
เอาจินโสภา
In behind, can he finish?
โอ้โห หลุดตัวประกบมาจังหวะนี้จินโสภาก็ชิวๆแล้วครับโอ้โห3-0เลยครับ จากจินโสภา โอ้ เด็กไทยคนนี้ลงมาได้ยิงกับอาร์เซนอลแล้วนะ
About the run, you've got to question the defending, but I don't take anything away from his superb individual goal.
สายเบาๆครับเรียบร้อยเลยครับ เอาจริงๆถือว่าเป็นการทำตามความฝันของจินโสภาได้ดีเลยนะเพราะว่าน้องมาจากประเทศไทยที่แบบโนเนมเลยอะ เป็นใครไม่รู้แล้วเราไปสเกลเจอครับว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันเล่นดีว่ะก็เลยลองเอาเข้าทีมมา
Thomas
น้องก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังตลอดที่ผ่านมาครับ
Leandro Trossard.
จริงๆถ้าอีซัก
Across to Alex with details of a goal in the Man City match.
ไม่มีอี ซักก็คงเป็นน้องครับที่เป็นตัวจริง อีซักมันเก่ง
Second goal for Manchester City. The goalkeeper must be looking at himself on that one.
<laughs> ต้อง ยอมรับว่ามันเก่ง
He was totally out of position, and it was an easy finish.
ความแข็งแกร่ง อะไรเงี้ยมันเยอะ
They're now behind by one.
โอเดกาด
69 minutes played.
โอ้โห เรียบร้อยครับออกไปครับ
Thanks, Alex.
โอ้โหมีรอนพลิกไปไม่พ้นครับเจอทิมเบอร์
Timber.
เล่นท่าเยอะ <laughs> เล่นท่าเยอะ เอาส่งไปที่โจลิงตันจังหวะนี้โจลิงตันหลุดมาแล้วครับ
Genuine chance.
ก็โจลิงตันเรียบร้อยเลยครับ4-0ไปแล้วครับจากโจลิงตัน
Another could really seal it.
โอ้โหจังหวะนี้ ถ้าแมนซีมันแพ้สัก2เกมนะเราชนะเลย แต่ถ้ามันไม่ แพ้เลยอ่ะจบเลย
Well, here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space.
ครับ เนี่ยเราโค้ชมารีก็ เซ็งอยู่ตรงนี้ครับ
You've got to question the defending.
น่าจะเจอมันเกมสุดท้ายแล้วจะ ซัดแม่ง
Could be a better tackling earlier. It's a wonderful solo effort, though.
Odegaard.
เอาเฮ้ยทำไมกองหลังเล่นแปลกๆวะไม่เข้าบอลเลย
It's full-time.
โอเคครับหมดเวลาการแข่งขันไป นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลไป 4-0 โอ้โหคา
Yeah, not quite there yet, but they still have time to do it.
บ้านอ่ะ
Just need to stay focused.
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนี้ว่ามันแพ้ไหมโอ้โหมันไม่แพ้เลยอ่ะ มันไม่แพ้เลยครับมันแข่งเท่าเราแล้วดูมันนำไปดิต่อให้เราชนะเราก็80 79อยู่ดีครับเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนดิ มันต่อให้เราชนะครับมันก็86แล้วมันเหลือคนละแข่งคนละเกมอะ ยังไงเราก็แพ้ครับเราได้เต็มที่อันดับ2ครับ ก็ถือว่าเป็นการทำเต็มที่ที่สุดละของโค้ชมารีนะครับ อาจจะไม่ได้ทำตามความฝันของเด็กนิวคาสเซิลนะ ขาดไปแพ้แม่งไปนิดเดียวเราไปพลาดตอนช่วงแรกครับโค้ชมารีไม่ค่อย เพิ่งมาคุม เขาเรียกอะไรนะเพิ่งมาคุมทีมเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกครั้งแรกครับ ทำให้เกิด อย่างแบบกว่าจะปรับตัวกว่าจะอะไรฤดูกาลแรกก็เลยยังไม่ได้ถ้าเดานะจะยังไม่ได้แน่ๆแหละ โอเคครับเกม
Step up in the middle.
A warm welcome to you from St James's Park.
ที่ Newcastle ยูไนเต็ด เจอกับเอเวอร์
I'm Guy Mowbray and I'll be joined for commentary by Sue Smith, the former England forward.
ตันได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ก็ เ มื่อกี้ดูจากตาราง
And here we are all set for the final act of another season in the Premier League.
คะแนนก็ผล ก็เป็นที่
It's Newcastle United
น่าจะ
take on Everton.
นี่แล้วแหละ
Well, it's been a great season, hasn't it?
ชัวร์แหละว่า เราได้ที่2 ครับแต่ว่า
Plenty of drama at both ends of the table.
แมนซิตี้มันไม่แพ้เลยไง
I've seen some top individual performances, some incredible goals too.
พอไม่แพ้เลย นี่แหละปัญหา
Hopefully it's the same again today.
มีลอนครับ มีหลอนอู้ปันไม่ได้ครับ
And the move has come to an end.
โยนมาจังหวะน
This is today's Newcastle United lineup.
ี้ ทาร์เก็ต
Yeah, they're playing a 4-3-3, one central striker with the wingers providing the width, a quite narrow three in midfield, and then a back four where the fullbacks, they're going to be expected to get up and down those flanks.
โจลิงตัน กุโด หายาชิ ดะ มา ที่ ครับ
Oh, what about this?
เอ้าครับมันยิงไม่ได้มันเป็นกองหลังมันขึ้นมาได้ขนาดนี้วะ
From the defender.
เบโต้ครับ เบโต้
Possession lost just at the point of something happening.
ทาร์เก็ตครับ แชร์ หายาชิดะครับ ส่งให้อีซักเอาอีซักพลิกไปจังหวะนี้ อีซักเรียบร้อยไปเลยครับ1-0ครับจากอีซัก
Well, it's
โอ้โหจังหวะนี้ก็โชว์เข้าข้างด้วยครับพลิกมาได้แล้วก็โชว์เข้าข้างจังหวะที่2คือ
side of late, creating
ยิงเข้าเสาในพอดีมันก็เลยชิ่ง เข้าไป เลยครับ
you just wondered when the goal was going to come.
โอ้โห1-0ไปเลยครับจากอีซัก
Off we go at 1-0.
ฮายาชิดะ หรือว่าจะ
Sloppy in possession.
เป็นฤดูกาลที่ 2ดีวะ เอาชนะให้ได้เลย <laughs> หมั่นเขี้ยวแมนซิตี้โว้ย
Oh, could be a chance here. And the attack is over. Really good defending.
เอา
Lost it. Could be costly.
คือมึง defense ดีจริงเมื่อกี้แต่มึงส่งเหี้ยมาก ครับ
And this could be.
โอ้โป๊ปเซฟได้ครับ
Fed out nicely. Equal to it.
จริงๆโป๊ปแม่งเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้ได้เลยนะในหมายถึงในเกมครับตัวจริงไม่รู้นะ ตัวจริงก็น่าจะเก่งแหละ ถ้าในเกมมันเก่งขนาดนี้
I'm hearing that there's been a goal in one of the other games.
อะไรของมึงวะเนี่ย
Over to you
เมอร์ฟี่
for the update.
เมอร์ฟี่
Oh, good opportunity.
เมอร์ฟี่โอ้โหเบาไปครับ
Bit of goalkeeping to keep that out.
โอ้โหเสียโอกาสไปครับจังหวะนี้ เคลลี่เก็บบอลได้ทาร์เก็ตโอเคครับหมดเวลาในช่วง
On that whistle, the first half comes to an end.
ครึ่งแรกไปครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็นำไปก่อนแล้วครับ มาเริ่มกันต่อในช่วงครึ่งหลังกันเลยครับ
And we're back underway for the goal for us at the City Ground.
เอเวอร์ตันก็โดนแก้เกม โค้ชแก้เกมมาครับ แต่อย่าลืมนะว่าที่นี่มีโค้ชมะลิ
They're ensuring we don't miss a thing.
โค้ชอันดับหนึ่งของจักรวาล เมอร์ฟี่ครับ เอาอะไรของเขาไปแล้วเมอร์ฟี่โอ้โหไม่ไหวว่ะ อันแน่ฟิกฟอร์ดกวนตีนนี่ว่ะ <laughs> เมอร์ฟี่เห็นอีซักโล่งๆอีซักพลิกมาจังหวะอีซัก
Real opportunity.
เอาแม่งเอ้ยโจลิงตันได้บอลอยู่ครับ เอาส่งกลับไกลเกิน ฮายาชิดะ เรียบร้อยไปเลยครับ2-0จากเจ้าหนูคนนี้ครับฮายาชิดะครับ โอ้โหคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะ ที่มาหลังจินโสภาครับมาหลังเกษมจินโสภา แล้วก็ทำผลงานได้ดีตลอดครับเป็นตัวเชื่อมเกมได้ ดีตลอดแล้วก็
Well, here's the replay, and just look at the way he glides past the defender.
ช่วงหลังก็มีโอกาส ได้ ส่องไกลบ้างครับมีช่วง
Makes it look so easy.
หลังก็ได้มีโอกาสได้ส่องบ้างก็
And then what a finish too. He gets plenty.
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ถ้ามีฤดูกาลที่2ผมก็คงน่าจะ
Nice interplay out wide.
แก้ไขเรื่อง กองหลังก่อนเลยครับ
The delivery into the box is good.
ถ้าเขาไม่ไล่เราออกก่อนนะ
He can do better to keep himself on side. He's missed a really good goal-scoring opportunity there.
บูโน่ครับ ส่งมาที่ทาร์เก็ตเห็นเมอร์ฟี่โล่งๆเมอร์ฟี่เห็นอีซั
Something on.
กจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับ
But the keeper
มันต้องยิงแล้วครับตรงนั้นเพราะว่า
Well, he's not going to find
กองหลังเขาก็เข้าหาเราแล้วครับ
in these sorts of positions on a regular basis now.
โอเคครับเอา แฮร์ริสันออกแล้วก็ใครเข้าวะ ดูหน้าไม่ออกเลยอะ <laughs> ฮัลโหลมึงพิมพ์ชื่อหน่อยเถอะ ครับโจส่งให้โจลิงตันครับ โจลิงตันให้เมอร์ฟี่ เมอร์ฟี่เสียบอลไปครับอีซักยังได้อยู่อีซัก ให้โจลิงตันครับ เมอร์ฟี่เรียบร้อยไปเลยครับ3-0ไปเลยครับ โอ้โห ช่วงหลังต้องบอกแล้วโค้ชมารีเขาทำได้ดีจริงแต่ว่ามันอาจจะช้าไปในฤดูกาลนี้ครับ แต่ว่าก็ จริงๆตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นทีมเนี่ยผู้เล่นนักเตะตอนเนี้ยน่าจะเป็นนักเตะที่ดี ที่สุดของนิวคาสเซิล
Well, here it is again, and he just makes it look so easy, doesn't he?
ยูไนเต็ดแล้วนะครับ มีทั้ง โอกาสลุ้นแชมป์ พรีเมียร์ ลีกได้
Sticks past the defender like his
แชมป์คาราบาวครับ
there and then coolly slots it home.
แต่ว่า FA ครับเราอาจจะตกรอบไปอาจจะแพ้ไป เดี๋ยวเราถ้า เพื่อนๆบอกว่าอยากให้มีฤดูกาลที่2ก็ผมจะทำฤดูกาลที่2ของโค้ชมาลีกับนิวคาสเซิล ยูไนเต็ดขึ้นมาครับ
They get us moving once again.
ตอนนั้นอะเราอาจจะได้หลายๆแชมป์นะครับ เพราะว่า
Full-time whistles might come soon enough.
น่าจะปรับหลายอย่างอยู่ โอเคครับหมดเวลาไปครับชนะไป3-0ครับ
Season ends with a guaranteed place in the Champions League.
โอ้โห
Well, they played well
ก็
haven't they?
เป็นเกมปิดฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม
They deserve their spot in the Champions League.
ครับ
It's going to be
มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ แมนซิตี้ก็88แต้มแต่เรา86ห่างกันเพียง2แต้ม ห่างกันเพียงเอื้อมมือ <laughs> ก็ ฤดูกาลนี้ก็ น่าจะจบไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Manager Mode โค้ชมะลิ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะให้ผมไปคุมทีมไหนหรือว่าอยากให้ผมเล่น Newcastle United ต่อเอาให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับ